พามากินกลางวันที่ Ikea แคนาดานะจ๊ะ เซาท์แอดมันตันทุกคน ใครอยากมาก็แวะมาได้เลย เดินเข้าไปเนี่ยก็จะอยู่ชั้นบนนะจ๊ะ ขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไปเลย นี่ เดินตามเข้าไปเลย นี่ก็จะเห็นนู่นฝั่งนู้น เป็นโซนอาหารต่อไปก็จะเป็นเมนูก็มันจะมีบอร์ดให้ดูตอนทางเดินเข้าไปทุกคน ราคาก็ดีมากเลยนะจ๊ะ ระหว่างนี้เราก็ยืนรอก็มีหลายคนก่อนหน้าเรานะ แต่ว่าก็ยืนรอไม่นาน ยืนไปยืนมาก็อุ้ยเห็นแก้วที่มาจากเมืองไทยก็มีความปลื้มปริ่มลูกบอก แล้วก็จะมีพวกแซนด์วิชระหว่างทางที่เราต่อคิวนะ ก็จะหยิบได้เลยราคาก็ไม่แรงนะ ของหวานก็มีพวกชีสเค้กอะไรพวกนี้ทุกคน ใครอยากหยิบก็หยิบใส่รถของเราได้เลย อย่าลืมหยิบรถเข็นมาด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นแซลมอน ส่วนเครื่องดื่มก็จะมีขายแบบเป็นกล่องแบบนี้หรือเป็นขวดเหมือนกัน แต่ถ้าไม่อยากได้แบบนี้อยากได้ไปกดเองก็ไม่ต้องหยิบนะจ๊ะ เดี๋ยวไปหยิบแก้วน้ำมาแล้วไปจ่ายที่เคาน์เตอร์ ใกล้ถึงคิวเราแล้วทุกคน เวลาใกล้ถึงคิวเราก็จะตื่นเต้นนิดหน่อย วันนี้เด็กๆอยากจะมากิน Swedish Meatball นี่ถ้าเกิดมีการแพ้อาหารอะไรก็อย่าลืมแจ้งด้วยนะจ๊ะ เราก็สั่งไปแล้ว นี่ อันนี้ก็จะเป็นปลานั่นแหละ แล้วก็เป็นเฟรนช์ฟรายทุกคน มีให้เลือกเยอะมากๆ ถ้าอยากได้ส่วนไหนเพิ่มก็บอกเขาได้เลยนะคะ แต่ว่าเขาก็จะชาร์จเงินเพิ่มนะทุกคน อันนี้ก็จะกินกับเฟรนช์ฟราย เนื่องจากแบ่งกับลูกชายก็เลยไม่ใส่ทาท่าซอสนะจ๊ะ ลูกไม่ชอบกิน อ่ะ เข้าแถวจ่ายเงินก็ประมาณ 770 บาท รวมเครื่องดื่มด้วยนะ มีกาแฟแล้วก็เครื่องดื่มอีก 4 แก้ว บิลก็ตามนี้เลยจ้ะ ช่วงวันหยุดเราก็มีเวลามา อันนี้เป็นโซนเครื่องดื่ม มีทั้งกาแฟ มีทั้งน้ำอัดลม น้ำเปล่า เขาก็คิดราคาเดียวกันไปแล้วนะไอ้พวกเนี้ย แต่ว่ากาแฟอาจจะแพงกว่านิดนึง อ่ะ อันนี้เราได้มา 3 อย่างจ้ะ กินไปกินมาลูกบอกแม่ Swedish Meatball อร่อยอยากกิน เอ้า ตอนแรกไม่สั่ง คุณพ่อเขาสั่งไง วิวก็เห็นไหมติดกระจกก็มองไปเห็นหิมะมีรถจอด โอ๊ย เลิศจ้ะวันนี้ กินเสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็อย่าลืมเอาถาดไปเก็บก็จะมีจุดให้เลยจ้ะ สะดวกมากๆ วันนี้พี่ชายใหญ่นะ ลูกชายคนโตก็จะเป็นคนนำถาดมาคืนให้คุณแม่ คุณแม่ก็ถ่ายคลิปไปนะจ๊ะ นี่ ง่ายๆอ่ะลูกเอามือเข้าแบบนั้นแล้วจะยกมาไงลูก <laughs> โอเคเนี่ยง่ายๆแบบนี้เลยทุกคน ลูกฉันหยิบถาดผิด โอเคไปก่อนแล้วที่เหลือก็จะเป็นการช้อปปิ้งทุกคนอย่าลืมแวะมา Ikea กันนะจ๊ะ